สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของการใช้งานเครื่องขัดล้างพื้นอัตโนมัติ Columbus RA ห้าสิบห้า เค สี่สิบ ครับ อุปกรณ์ที่จะไปกับเครื่องนะครับ ที่จะมีแผ่นแปรงหนามเตยนะครับ หรือเรียกว่าแปรงจับแผ่น แผ่นขัดสีแดงขนาด ยี่สิบ นิ้ว สายไฟความยาว ยี่สิบห้า เมตร ปากดูดน้ำ แปรงไนล่อน เครื่องขัดล้างอัตโนมัติชนิดนี้สามารถใช้งานได้กับพื้นผิวเรียบทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินอ่อน หินขัด หินแกรนิต กระเบื้องยาง รวมถึงซีเมนต์ขัดมัน เรามาดูส่วนประกอบอื่นๆของเครื่องทั้งส่วนประกอบของเครื่องนะครับ จะประกอบไปด้วยหนึ่งคือถังน้ำดีน้ำเสียจะอยู่บริเวณนี้นะครับ จุดนี้จะเป็นถังน้ำเสียนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดติดตั้ง ใส่น้ำดีนะครับ พร้อมกับน้ำยาทำความสะอาด ตำแหน่งนี้คือสวิตช์ปิดเปิดควบคุมมอเตอร์ดูดน้ำ ชิ้นนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดมอเตอร์แปรงและเป็นตัวปรับระดับน้ำเบรกเกอร์ตัวรีเซ็ตควบคุมมอเตอร์ดูดน้ำ เบรกเกอร์ควบคุมมอเตอร์แปรง ตัวยกปากดูดน้ำขึ้นลง สายปล่อยน้ำเสียทิ้งนะครับ สายปล่อยน้ำดี